อย่าเอาลิง
โอ้ย
ลิงกบ อันนี้สัตว์ป่าไม่สงวนนะคะตัวนี้
เดี๋ยวจะโดน
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพัตตาพากินพาเที่ยว คลิปนี้ก็จะพาลูกๆหลานๆไปหากับข้าวกินมื้อเย็นนะคะ ไปค่ะ ออกตลาดอีกแล้ว Let's go Let's go เฮ้ย อะไรอะ ไข่นกตกแตกบอก ใช่ ใช่ไหม
แมน
จริงด้วยนะ
แมนแล้ว
มันทำ
ตายเลยตัวนี้ไม่ได้เกิดเลย
มันทำรังตรงไหนเนี่ย ถ้าไม่มีหล่น
เสื้อน่ารักเนี่ย
โอ้ก็น่ารักคือคนใส่นี่แหละวิบ่อยาเตะเขาโกอย่างเดียวเด้ อย่าส่งมาเด้
ก็วนมาหาหนูตลอดอะพี่อะ
อย่าส่งมาเด้ส่งมาเตะเขาโกอย่างเดียวเด้ แกยังไม่มีที่ประจำ
ซ้ายขวา
ไปนี่ก่อน
ซ้าย
ไปทางนี้ก่อน เอาจะกินขนมหวานอะไรกัน เอานี้เอานี้ไปให้เอาอ้วน ปามกินไหมของหวานเอาอะไร เฮ้ยนี่ไงมีอันนี้ด้วย
นี่อะไรอ่ะข้าวเหนียวข้าวเหนียว
อันนั้นมันคืออะไร ข้าวเหนียวเปรี้ยวลำไย
ข้าวเหนียวลำไยอืม เอาอะไร
ข้าวเหนียวลำไยน่ากิน
เอาเอาสองถุงนะฝนเอาไหม ส สองสาม
มีใครบ้าง
ก็เนี่ยของอาอ้วนฝนเอาอะไรเอานี่นะเออ
อ่าเดี๋ยวหนูเดินเดี๋ยวหนูเดินตามไป
เออ
ของขวดอาวนเนี่ย
อืมเขาชอบกินนั่น
อันนี้สิบห้าเป็นแปดสิบห้าบาท
อันนี้ด้วยนะถุงหนึ่ง อันนี้คิดได้ยัง
ยังครับแปดสิบห้าเป็นหนึ่งร้อยบาทพอดี
โอเค อันนี้
ข้าวเหนียวโซดาอีกสองชุดค่ะ
เอาปลาร้าหล่นครับ อันนี้ อันนี้กุ้งหล่น อันนี้ปลาอินทรีเอาปลาร้า
เราจ่ายเงินสด
ฮะ
จ่ายเงินสด
ปลาอินทรีก็น่ากินนะ คั่วกลิ้งไตปลา
หมดแล้วนะนะที่อาซื้อไปแล้วล้นกุ้งวันนั้นอ่ะ
อืม อืม กินตอนเย็นแล้วก็กินตอนเช้า มันมันมีสแกนได้
มีเงินสดก็จ่ายเงินสด จ่ายเงินสด
เอา ก็ได้อะ ขอบคุณครับ อันวันนี้ได้ปลาร้าหล่น ติดใจวันนั้นซื้อกุ้งหล่นไปอร่อยมาก วันนี้มาใช้บริการปลาร้าหล่น โอ้ยของหวานเต็มตะกร้าเลยปะ <laughs>
ยี่สิบบาทเลยจ้ายำมาม่าก็ยี่สิบจ้า
เอฟได้เอฟเลยค่ะ ไม่มีค่ะกระดิ่งเออจำนำกินไปแล้วค่ะกระดิ่ง เออ พูดเยอะค่ะเจ็บคอ
กระดิ่งจำนำกินไปละ ไปซื้อพวงมาลัย
ก็มีอะไรอยู่อ่ะ
ฮะ
ก็มีกับข้าวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวจะไปถอดป๋าน่ะนี่เอาป๋ามาให้
ก็ซื้อแค่พักใช่ไหม
ใช่ซื้อผักสด เอาอะไรวะ พวงมาลัย
กีฬาไหมคะไม่ผสมแป้งนะคะ
วันนี้วันพระ
ลุงไปหาหมอ
แล้วขับรถตั้งกี่ชั่วโมง
เจ็ดแปดชั่วโมง
ออกจากนี่กี่ ไม่พักเลยเหรอรวดเดียวเลยเหรอ อันนี้พวงยี่สิบนะคะพี่
พักอยู่
อันนี้ซื้อกุ้ง ซื้อแซลมอน แซลมอนกุ้งดองซีอิ๊ว ได้ละ ป้าจงไม่มา
หัวมันอยู่กันเนี่ย เธอชงคนเดียวแหละ ชงคนเดียว ไม่เอาแล้วกูอยากกินบวบนะดูนี่น่ะ
ฝนกินผักอะไร
เจี๊ยบเจี๊ยบ เจี๊ยบกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบอร่อย เอาผลไม้อะไร
เลือกเลยจ้า
ปลาตักถุงเนี่ย เอาแตงไปตำไหมล่ะพวกเนี้ย
ขอให้แม่เต้นให้ดูดิ
<laughs> เอาถุงนี้ก็ได้
นี่ไง
เออ
ได้หลายๆอัน
ไปพอละเอาอันนั้นไปตำไหม
ทำแตงพรุ่งนี้เหรอ
อย่าเพิ่งที่จ่ายตังค์ห่วยพอแล้ว
จะเอาตะกร้าเขาไปด้วย
เออ
เราจะไปซื้อผลไม้ จะเอาผลไม้อะไร
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนได้นะจ๊ะ เห็ดยี่สิบสามอย่างห้าสิบจ้า
เรียบร้อยจ้ะ
จ้าขอบคุณค่ะกินแล้วบอกแกงหน่อไม้
เอ้า ลืมบักนาวตายแล้ว
แทนใหม่ได้
ลืมมะนาว
ลืมต้นยัง
ลืมแล้ว
ฮัลโหล ลืมต้นยัง
เอา <laughs> อาการป่วงๆแล้วว่ะทีเนี้ย
เป็นอาการเสียตังค์ก็จะปวงๆค่ะ
เออ เจอมาหลายดอก อุ้ยนู่นเอาอันนู้น
สิบหกนี้ขอให้
อืม
ได้ถูกไหมคะ
ไม่
นี่แหละไปทำบุญ
แล้วเราจะทำก๋วยเตี๋ยวกันตอนไหน
ทำพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันอันนี้กินวันนี้
ตั้งสิบโมงแล้วกว่าจะกลับ
อย่าหยุมกัน
เราจะไปซื้อผลไม้ไป
เดี๋ยว
ไปดูผลไม้
อยากเอาอันนี้ไปผัด อืมมันอร่อย
ผักบุ้งแดงมีประโยชน์
เนี่ย เอาไปผัดน้ำมัน
ไม่เธอเขาเอาไปต้มกินน่ะล้างอะไรในที่เขาบอกอ่ะผักบุ้งแดง
เอา
ช่วยได้เยอะนะล้างสารพิษ
เอาสองกรัม
เหมือนกัน กินกับส้มตำอร่อยมาก
โอ้ยอดกระ ยอดกระถินก็มี
ทำให้กินบ้างดิ
แล้วเธอไม่ซื้อมะละกอเหรอเมื่อกี้
เราชอบอันเนี้ย
อ๋อไหนแล้วแต่เลย
เอา
ได้หมด
เอาอันนี้สอง
สองกรัม
แล้วก็เอาอันนี้ เป็นสามสิบเนาะ
จะเททิ้งก็ไม่ไหว
อย่าบอกนะว่าจะเท
นั่นว่าแล้ว
อ่ะ ไป
ค่ะอี
จะเอาไปทำไมถุงเต็มบ้านแล้ว
ค่ะอี
เป็นเป็นสามสิบเนาะ อุ้ยเอากล้วยด้วย ไปเลือกเอากล้วยหวีหนึ่ง ปามี่หนูเอากล้วยน้ำว้านะนู่นนู่นนู่น นู่น สวยไหม
นี่ยี่สิบอันนี้สิบบาท
อันนี้สิบบาทเอาอันนี้ดีกว่าน่ารัก
เออ
น่ารักกว่าไหม
อันโนเนะ
เออเอาอันนี้เป็นสี่สิบ
สิบบาทเองเหรอน่ารักกว่า
อืม ระวังไข่หล่นแตกยกอันนี้ขึ้นหน่อยเออ
โอเคลงตัว
ไป เอาอันนี้
เหมือนเราไปกินกันเป็นสิบคนเนาะ
เออ ล้นแล้วใส่ถุงดีกว่าอ่ะ
อันนี้ถุงเท่าไหร่ผักดอง
เดี๋ยวเอาให้ถุงนึง อ่ะ
เอาน้ำพริกอะไรไป
ปลาทูไงที่ตัวเองชอบอ่ะ เป็นเท่าไหร่คะ ห้าสิบห้า ไปทางนู้นผลไม้อ่ะไป
ไปเอาไปร้านนั้นน่ะเหรอคืออาเคยไปอ่ะ
ต้องใช่ไปทางนู้นอ่ะ ฝน อันเนี้ยอร่อยอร่อย ยี่
ใจเย็นพอแล้ว
ยี่ยี่สิบหนึ่ง
ต้องเบรกไว้ก่อนนะ
พอแล้วบอก
เขาอยู่
บอกเฉยๆ
เอาไว้รอบหน้า
หนักแล้ว อุ้ยข้าวต้มใบเตยน่ากินอ่ะ มีข้าวต้มใบเตยด้วยอ่ะ วันหลังค่อยว่ากัน เอ้าพี่ตุ๊กสวัสดี
สวัสดีจ้า
มายังไงเนี่ย
ฮะ
มายังไง
ก็มาอย่างนี้แล้ววะ
เหรอเอาอุดหนุนหน่อย น้ำจิ้มเป็นจังได้
ค่ะ
ลองครั้งแรก
เห็นยังเรียกไม่ทันหรอกเพราะกลัวน้องมันจำ
เออเหรอ เอาหันมาเห็นพี่ตุ๊ก เออ อันนี้
วันนั้นเห็นเจ้าเดินถือตะกร้าเดินแบบ
เหรอ เออเป็นไงขายดีไหมมาบ่อยไหมตลาดเนี้ย
เสาร์อาทิตย์
เหรอมาเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมไม่มีที่ประจำใช่ไหมเอออืม
ได้ที่ประจำแล้ว
โอเคได้แล้วเหรอตรงไหนตรงเนี้ย
ตรงนี้วันเสาร์วันอาทิตย์อยู่ตรงนู้น
อ๋อโอเค อันนี้ห้าสิบเนาะพี่ตุ๊กเนาะ
ห้าสิบ
โอเคเดี๋ยวติดใจหนู จะมาอุดหนุนบ่อยๆชอบ
มอง มองบ้านแล้วทำไมมันปิดไฟข้างล่างวะ
ฮะ
ปิดไฟข้างล่างเหรอ
พี่ตุ๊กเข้าไปมองตรงนั้นใช่ไหม ก็ไม่ค่อยเปิดหรอกเพราะว่าไว
เหมือนเดิมไหม
<laughs> เหมือนไหม โอเคขอบคุณพี่จ้า กล้อง ทำ ใช่ติดตามได้นะพี่ช่องพัสตราพากินพาเที่ยว ใช่ พี่พี่ตุ๊กเข้าไป search ใน YouTube อ่ะ พัสตราพากินพาเที่ยวโอเคเดี๋ยวไปดูพี่อุเคยพาพี่อุไปเที่ยวหาพี่แต่ <laughs> ลงคลิปไว้อยู่ โอเคพี่ไปแล้วจ้ะ เอ้ย ฝนกินส้มโอไหมล่ะ
อาจะกินอะไร
ฝน
mix and match ทุกคน ไม่เอาร้อนไหม
หู
เอาอะไรดีเรา
อ๋อเดี๋ยวดูก่อน ตะพึ่ง ไปเดี๋ยวไปดูทางนู้นก่อนตะพึ่ง
ป้าไปไหนอะ
ไปตรงนู้น
ใจกันเขา
มันต้องเอากล่องซูชิไอ้อันนั้นอ่ะเฮ้ยมันญี่ปุ่นอ่ะ เฮ้ย มันหลายอะไรมั้ง ระวังใครตีลังกาเด้ <laughs> ระวังใครตีลังกาเด้ เราดูก่อน เอาอะไรจ๊ะ แตงโมดีกว่ามั้งเนาะ อืม ได้บ่เนาะ ได้บ่ลูกเนี้ย
จักบาท
สี่
สี่สิบบาท
สี่สิบหรือแปดสิบครึ่งลูกมันสี่สิบอ่ะ
เอาลูกนึงใช่ไหม
เต็มลูกเต็มลูกกับแปดสิบหรอ
ไหนอะ
เอาเอาลูกหนึ่ง
อ่าไหมครับ
ผ่าก็ได้ อืม ลูกนี้ได้ไหม
อย่างครับกล้วยมันสด
เหรอ
ผู้เชี่ยวชาญ เอาครึ่งไหนครับ
เลือกให้ลูกหนึ่ง
เอาครึ่งไหนครับ
เอาครึ่งแรกหรือครึ่งหลัง
ร้านไหน ร้านเดียวกันกับร้านแกหมด
อืมร้านแกหมดเลย
ชอบหรือเปล่า น่ากลัวดิ ชอบไหม
ไม่จะเปลี่ยนเพศ
เหลือ เหลือแต่
อยากได้ลูกสวยๆนั่นแหละ
ยังก็ยังไม่พอ
ปงปงปง
ปงปงปง
เหลืองต้องแน่นๆ
เนาะ
แปดหมื่น
แปดบาทได้ไหม
อ่ะ
ลดเหลือแปดสิบพอครับ
โอเคขอบคุณครับ
บ้านดีกว่า
ขอบคุณครับ
ครับไป ไปพอแล้ว เอาไหม นะ เนี่ย
ตาโก้สวย
นี่ไง นี่เหรอตัวนี้เหรอสวย นี่เหรอ
ใครจะใส่เห็นยีน
เนี่ย นี่เขาชี้มาตัวนี้สวยตัวนี้สวย
ไม่ซื้อให้หรอซื้อ เงินเดือนไม่มี
ยังไม่ยังไม่เอา มาหากับข้าว ฮะ
สบายทำกับข้าวกินอย่างเดียวเลยน้ำหนักกิโลแล้วเนี่ย
หกสิบเอ็ด แต่ขอเป็นผ้าตัวเนี้ย
แต่ได้ของวันศุกร์เลยนะคนนั้นเพิ่งเอาของมาเมื่อวาน
เออไม่เป็นไรรอได้
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ลงของอาทิตย์ละครั้งเมื่อก่อน
เพราะว่าพี่ไปสงกรานต์นู่นน่ะ
หนูก็ซื้อจากร้านพี่เขาเนี่ยแบบนี้เลย
ใช่ ยังใส่อยู่ใช่ไหม
ยังใส่อยู่ค่ะ
ปะ
ยังใส่อยู่
พอแล้ว
ผ้าสวยเพื่อนยังบอกเลยว่าสวย
ผ้าดี เออนั่นแน่ <laughs> เออตายแล้ว
ไม่เอา
มันไม่มีใช้สีนั้นน่ะเอาสีนั้น
พุงมันปลอก
สั่งเขาไว้เดี๋ยว เฮ้ยเสื้อสวยอ่ะป้ามี่
เข้าไป อ่ะต้องดูทุกร้าน
<laughs> เอาอีกแล้ว เลือกเลยร้อยเดียว
สวยค่ะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
แม่แม่จ้า สวยแม่โอ้น่าอ่ะอ่ะน่า
เพิ่งซื้อไปเองตัวเอง
ซื้อไปแล้วเหรออ่ะอันนี้มีข้างในข้างใน
ใช่วันนั้นเราซื้อตัวเองอะไร
นู่นเชิญนู่นสวย
เนี่ยตัวนี้สวย
นั่นแหละตัวเนี้ยออกกล้องสวยเลยถ่ายรูปสวยตัวเนี้ย
อันนั้นร้านเราปะ
สีไหน
เลยนะ
สีแดงเอาไหมสีอะไร
เนี่ยอีตัวเนี้ย
สีอะไรสีอะไร
ร้าน ร้านร้านเราปะ
ใช่เนี่ยเนาะ
เหรอ
นี่นะนี่นะ ที่มีสามตัวใช่ร้านหนูค่ะ
เหรอ
เอาสีแดงหนูหยิบมาให้ดู
อย่าพึ่งใจเย็นๆพี่เพิ่งซื้อไปเอง
ใจเย็น อ่าเนี่ยแหละสวยสองยี่เองเนี่ยน่ารักน่ารักไม่แก่ด้วยน่ารักมีกระดุมหลังอุ้ย
ขอดูตัวนี้
สองยี่หมดเลย
โอ้ย อันนี้มันเอวอันนี้มันเอวจำ
แต่จำเบาๆเชือกตัดได้นะตัดเชือกได้ เชือกตัดเออนี่ก็น่ารักตัวนี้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 ใส่แล้วนวลเนียนเออสวย เอาสีอะไรมีขาวมีดำมีแดง
<laughs> ดูก่อน
สวยอ่ะ สองห้าให้พี่ไปสองสี่
อะไร
ขาวสวยพี่น่าจะบอกกับขาวนะ สวยด้วยมีในห้างขายสองเก้าเก้าขายแค่สองห้าสองสี่ ร้านเองขายสองเก้าเก้าแล้ว
ดูก่อนรอบเนี้ยเพิ่งจะซื้อไปเอง
เอาไปแค่สองสี่
เอาไว้ก่อน <laughs> ไป
ออกก็มาได้ไม่ออกก็มาได้
อือหือ
ไม่น่าเลยไม่น่าตกวันนั้นเลย
อยากให้หล่นโทรศัพท์อะถ้าหล่นแล้วรวน อ่า เครื่องเนี้ยหล่น เครื่อง
เมื่อวานหนูตั้งงบไว้
เพื่อนเปิดไฟดวงนู้นให้ด้วย มา ตอนนี้ก็จะมาเตรียมสำรับกับข้าวนะคะ มื้อเย็นเราวันนี้ วันนี้ได้ปลาร้าหล่น ปลาร้าหล่นผักสด ผักสดเราเต็มกะละมังเลย อ่ะปลาร้าหล่นเนาะ กินข้าวหมดหม้ออีกแล้ววันนี้ โอ้ยปัมมี่น่ากินมากอะลูก
ไม่ลุกเลยไม่ตาย
<laughs> ป้าเราจะไหม้ไหม เขือได้ไม่กี่ลูก เอื้อ คน โอ้ยพี่น้อง แต่ละเจียวจังใดดี กรอบๆ ล้ำขนาดได้ป่ะ
เอาไม่ไหม้
จ้ะ
เอาไม่ไหม้ ว้าว สรรพคุณเยอะเหลือเกินเนาะเอามา
หืม
สรรพคุณมันเยอะ
อะไรนะ
สรรพคุณมันเยอะ
ใช่ ได้แล้วมั้ง ล็อตแรกเรา
ล็อตแรกเหมือนส่งยากันเลยเนาะล็อตแรก ล็อตแรกเสร็จแล้วนะคะ
สิบเจ็ดล้านเม็ดอะวันนี้ ล็อตแรกเลย
อุ้ยปามี่
สิบเจ็ดล้านเม็ด ผักสดเราก็เยอะเหลือเกิน
เออนั่นแหละพรุ่งนี้เราก็นอนกินกัน
นอนกินด้วย
อืม
นั่งก็ได้มั้ง นอนนี่ไม่ปกติแล้วนะนอนกิน
เอามาพึก
เอามาพาดเลย
ผู้ป่วยติดเตียง
เพื่อนหนูเพื่อนหนูบอกว่าไงนะคะอยากเป็นคนรวยที่นอนอยู่เฉยๆแล้วเพื่อนหนูอีกคนนึงเซลบอกว่า ก็ก็ป่วยสิคะ <laughs> ก็ป่วยสิคะ
ใช่ไหมเอาจริงนะ
อยากเป็นคนรวยที่ป่วยติดเตียง
อย่าเลย
โอ้ยแล้ววันนี้อาหนูเข้าทำงาน
ทำไม
ทำเออสงสารแม่เนาะ
อืม
ลูก ไม่ใช้จะเขาก็เล่าประวัติชีวิต ป้าจะนี่นะลูก ป้าจะหนูก็เป็นผู้